สวัสดียามเช้าค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้จะแนะนำฤดูกาลให้เด็กๆรู้จักนะคะ ฤดูนี้เรียกว่าฤดูหนาว อ่า ฤดูหนาวก็จะมีสภาพอากาศเย็นค่ะเด็กๆ อ่า ก็จะมีลมเย็นพัดผ่าน ทำให้เรารู้สึกหนาวเย็นไปหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะยามเช้านะคะ ก็จะมีหมอกลงด้วยค่ะเด็กๆ แล้วก็มีน้ำค้างด้วย ฉะนั้นการปฏิบัติตนในช่วงฤดูหนาวเด็กๆจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่มีความอบอุ่นนะคะ มีอะไรกันบ้างมาดูเลย เอาละค่ะ มีเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ถุงเท้า ผ้าพันคอ รองเท้า หมวก แล้วก็ต้องสวมถุงมือด้วยนะคะ เหมือนตัวอย่างที่ครูสวมใส่มาเลยค่ะ นี่คือชุดที่เราควรสวมใส่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ มีเสื้อแขนยาว อ่า ถ้าหนาวมากๆก็ใส่ผ้าพันคอ สวมถุงมือด้วยค่ะ หรือจะสวมหมวกก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ อ่า แค่นี้เราก็อบอุ่นร่างกายแล้วค่ะ ทีนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ใบกิจกรรมของเราวันนี้ ให้โยงเส้น แต่งตัวให้กับเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะ ในช่วงฤดูหนาวเราควรสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหน เด็กๆก็สังเกตนะคะ แล้วก็โยงลากเส้นไปเลยค่ะ อ่า หน้าหนาวก็ควรสวมใส่เสื้อแขนยาว ผ้าพันคอ สวมหมวก สวมกางเกงขายาว สวมถุงเท้าด้วย อ่า เห็นไหมคะ กิจกรรมของคุณครูไม่ยากเลยค่ะ ให้เด็กๆทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพคุณครูดูด้วยนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ